สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel อนิเมะเกมและรีวิวเกมมือถือนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็มาอยู่กันกับอัปเดตเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมา preview กิจกรรมแล้วก็ตู้กาชาที่จะเข้ามาใหม่นะครับในคืนวันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับตอนสี่ทุ่มครึ่งนะอย่างแรกนะครับก็คือตู้กาชา Eternal Longing นะครับ ตู้นี้เป็นตัวละครใหม่สองตัวนะครับเป็นตู้ step อีกแล้วนะก็หลังๆก็คงมีแต่ตู้ step แล้วแหละนะก็เป็นตัวซิลิก้านะครับ Relaxing on the Waters Silica นะครับแล้วก็ Flying with the Breeze Elizabeth นะครับโหถือกระบองแล้วก็ถือโล่มาเลยตัวแท้งดีๆนี่เองนะโอเคแล้วก็เป็นตัวมีดซิลิก้านะครับโดยซิลิก้าจะเป็นธาตุน้ำนะแล้วก็ลิซาเบธนะครับจะเป็นตัวธาตุลมนะครับผมโดยทั้งสองตัวนี้นะ ตู้กาชา step นะครับ step แรกเนี่ยจะไม่ต้องใช้เพชรนะครับเป็นข่าวดีมากๆเลยเพราะว่าเพชรตอนนี้คงจะเหลือน้อยบางคนอาจจะไม่เหลือเลยนะครับก็รอบแรกฟรีนะครับแล้วก็ step ที่สองถึงห้าเนี่ยก็สองร้อยห้าสิบเพชรนะครับโดย rate การออกนะครับสำหรับ step แรกนะก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ drop rate step แรกนะครับ ส่วน step ที่ห้าก็การันตีสี่ดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะมีโอกาสที่จะออกเป็นตัวละครใหม่ทั้งสองตัวเนี่ยใน step ที่ห้านะครับ ตัวซิลิก้าแล้วก็ลิซาเบธเนี่ยอย่างตัวละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวละครที่มีโอกาสที่เราจะหลุดตู้ไปนะก็จะไปชนถึงตู้ที่ ตู้ ซิลิก้าแล้วก็ลิซาเบธตู้ Roaring Cradle แล้วก็ Sigh of Relief ของลิซาเบธนะครับไปชนกับตู้นี้พอดีตู้เก่านะครับโอเคมีโอกาสได้อาซึนะธาตุน้ำด้วยนะ โอเค มาดู status แล้วก็ skill ของทั้งสองตัวดีกว่านะครับตัวแรกนะ Relaxing on the Water นะครับซิลิก้านะ ตัวนี้ ค่า Magic Attack นะครับการโจมตีด้วยเวทมนต์นี่ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ แล้วก็ speed อยู่ที่สามร้อยเก้าก็กลางๆนะ เอช พี ห้าพันสี่ร้อย ก็ถือว่ากลางๆนะครับแต่ค่าเวทมนต์นี่เด่นมากนะครับ โอเค skill ของตัวนี้นะเป็น skill ตัวเบรกนะครับมีเบรกมี skill Assault แล้วก็ skill buff นะครับ skill E นะ skill แรกนะครับ Connect Aquarius Burst นะครับเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์ระดับความรุนแรง strong นะครับยังไม่แรงสุดนะใส่ศัตรูทุกเป้าหมายนะครับแล้วก็สร้าง damage ธาตุน้ำต่อเนื่องเป็นเวลาสาม turn นะครับรวมถึงสร้าง Incarnate Break ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะก็คือลบ ชาร์จของบอสไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็น skill Connect Aquarius Stream นะครับ skill A นะ ก็อันนี้จะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ ความรุนแรงระดับสูงสุดนะครับ Extra Strong นะ ใส่ศัตรูเป้าหมายเดียวนะครับ แล้วก็จะสร้าง damage ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อศัตรูที่มีการติดสถานะเอ่อ continue damage อยู่นะ ก็คือถูกลด damage ต่อเนื่องอยู่นะครับ อย่างติด skill จาก skill B มาอย่างเงี้ย ติด damage ต่อเนื่องอยู่นะครับ ใช้ skill A ซ้ำอีกทีจะแรงขึ้นนะครับ อ่า ส่วน skill ที่ สาม นะครับ จะเป็น Quick and Focus นะครับ skill E นะ buff นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มค่า Magic Attack นะครับ การโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ ให้กับตี้ของเราทั้งตี้นะ เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn นะครับ โอ้ buff เวทมายิงเวทล้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้นี่แบบมาทางสายเวทแบบล้วนๆนะครับ ถือว่าเป็นตัวเวทน้ำที่ดีมากเลย ติดอยู่อย่างเนี้ย ถือมีดนะ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบตัวถือมีดเท่าไหร่ ชอบเป็นตัวถือดาบมากกว่านะครับ โอเค ส่วน Incarnate Skill ของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Dual Hydraulic Hydraulic นะครับ เออ น่าจะอ่านประมาณไฮ ไฮ Hydraulic นั่นแหละ เออ อ่านยังไงก็แล้วแต่ละกันนะ เอาเป็นว่ามันเป็น skill Incarnate ละกันนะ อ่า ถ้าไม่ตาย ulti ของตัวนี้นะครับ จะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ ใส่ศัตรูทุกเป้าหมายนะ แล้วก็ เอ่อ จะทำ damage ต่อเป้าหมายเดี่ยวให้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็สร้างเหมือนกับ damage ธาตุน้ำต่อเนื่องนะครับ ต่อศัตรูไปอีกสาม turn นะครับ โอ้โห แบบเยอะมาก ซ้อนซ้อนกันเยอะมากนะครับ damage ผมว่าเป็นตัวธาตุน้ำที่ยิง น่าจะยิงได้แรง ulti ได้แรงพอสมควรเลยแหละนะตัวนี้ โอเค ต่อมานะครับก็คือตัว Flying the Breeze Elizabeth นะครับ โอ้โห ตัวนี้ค่า status นะ หกพันเก้าร้อยสามสิบ เลือดเยอะมากนะ รู้สึกว่าจะเลือดเยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยนะ หกพันเก้าร้อย สตาร์ทเนี่ย เกือบ เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ค่าเวทมนต์นะครับ สองพันสามร้อยยี่สิบ ก็ค่อนข้างสูงนะ speed สามร้อยห้า ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวแต่เสียดายมันเป็นธาตุลมนะ เออ เพราะว่าบอสเนี่ยท่าทางจะเป็นธาตุไฟนะครับ น่าเสียดายนิดหนึ่งนะ โอเค แต่ไม่เป็นไรแต่ถือว่าใช้ได้อะตัวนี้ work เลยนะครับ skill ของตัวนี้นะครับ จะเป็น skill C A แล้วก็ H นะครับ มีชาร์จ มี Assault แล้วก็ Heal นะครับ skill แรกนะครับ Connect Aerial Cutter C plus นะครับ เป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์อีกแล้วนะครับ ความรุนแรงระดับปานกลางนะ medium ใส่ศัตรูเป้าหมายตัวเดียวนะครับ แล้วก็สร้าง debuff ใส่ศัตรูนะครับ ก็คือลดค่าต้านทานเวทมนต์ของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn โอ้ อันนี้ อันนี้เข้าท่ามากนะ ชาร์จไปด้วยนะครับ แล้วก็ลดต้านทานเวทมนต์ของศัตรูไปด้วยนะครับ ชาร์จได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน skill ที่สองนะครับ ก็คือ Aerial Tempest นะครับ อันนี้จะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์อีกแล้วนะครับ โอ้โห บอสรอบนี้แสดงว่าแพ้เวทแน่นอนนะครับ โอเค การโจมตีด้วยเวทมนต์ของ Aerial Tempest นะครับ จะเป็นความรุนแรงระดับ Extra Strong นะครับ รุนแรงสูงสุดนะ แถมยิงใส่ทุกเป้าหมายด้วยนะครับ ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ จะทำการ lower อ๋อ จะทำการ เออเหมือนกับ สร้าง ลดลดการเบรกของศัตรูเออลดการ Incarnate Break ของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสอง turn นะครับผมนึกว่าแบบโห Assault ไปแล้วเบรกห้าสิบนี่ ตัวนี้นี่แบบบูดไปเลย <laughs> Incarnate Break นี่บูดไปเลยนะอันนี้มันเป็นลดการ การ Incarnate Break ของศัตรูลงนะครับเออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับโอ้อันนี้นี่เอาไปใช้ใน พี วี พี นี่น่าจะดีเนี่ย ดูดูแปลกๆเข้าท่าดี <laughs> โอเคส่วนอีก skill นึงนะครับเป็น skill H นะครับก็คือ Quick and Recovery Stun นะครับตัวนี้จะเพิ่ม เอช พี ในระดับต่ำนะครับใส่ให้กับตี้ของเราทุกคนนะครับแล้วก็ Recover Stun ด้วยนะครับ คือ ลบสถานะ stun ที่เราติดอยู่นะครับแปลว่าบอสอาจจะมี skill stun นะครับคิดว่านะ อืม เป็นไปได้นะครับโอเคส่วน Incarnate Skill ของตัวนี้นะครับก็คือ Rage Downburst นะครับอ่าตัวนี้ ulti ไม้ตายจะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์นะใส่ศัตรูเป้าหมายเดียวนะครับแล้วก็ ทำการลดค่าต้านทานเวทมนต์นะครับของศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn โอ้ ไอ debuff นี่จริงๆถ้าไม่ค่อยมีประโยชน์เลยเนี่ย <laughs> อ๋อแต่จะจะมีตอนที่เรา incarnate ไปแล้วแล้วก็ combination นะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ถือว่ายังโอเคนะ โอเคครับสองตัวใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะ ใช้ในการสู้บอสตัวใหม่กิจกรรมใหม่นะครับอ่าในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับก็คือ
もしかして何か考え事？
Eternal Longing Story Event นะครับตัวนี้นะ
そうやっ て遠くを見てる顔もなかなか素敵だったよ。
เรามาดูกันดีกว่าของรางวัลนะครับก็ เออน่าจะให้เก็บไปตัวนี้เหรอ นะครับเก็บไปเนาะไปแลกเป็นตั๋วของ ยู จี โอ นะครับอี Limit Break ยู จี โอ แล้วก็น่าจะมีเครื่องประดับธาตุไฟนะครับแล้วก็หินแลกดาบ Excalibur ด้วยนะ โอเค ตัวละครที่ได้โบนัสนะครับเพิ่มโบนัสแล้วก็ drop rate นะครับก็เป็นสองตัวใหม่ที่จะมาตู้กาชาคืนนี้นะครับสี่ทุ่มครึ่งนะ อ่ะสำหรับเงื่อนไขพิเศษนะครับ mission ที่จะได้รับ หิน Evo Crystal เอ่อ Crystal Evo ตรงนี้นะครับ ก็คือ สู้กับเจ้าไฟฮอปกอบลินนะครับไฟฮอปกอบลินเนี่ยน่าจะเป็นธาตุไฟนะดูจากชื่อของมันนะครับ โดยอันแรกนะ quest นี่ก็คือให้เราใช้ ตี้ที่มีตัว ดาบล้วนๆนะครับหกตัวหรือมากกว่านะนี่ไง ที่ผมบอกนะว่าผมชอบตัวดาบกว่านะ อ่าตรงนี้จะได้สิบ สิบก้อนนะครับ Evolution Crystal นะของ ยู จี โอ นะครับแล้วก็อันที่สองนี่จะเป็นสู้กับไฟฮอปกอบลินเลเวลเก้าสิบนะครับ ให้ผ่าน B rank เหรออันนี้ก็น่าจะผ่านกันหมดเนาะ แล้วก็สู้ไฟฮอปกอบลินเลเวลแปดสิบนะครับจบในสี่สิบ turn นะครับแล้วก็สู้ไฟฮอปกอบลินชนะตัวเลเวลเก้าสิบภายในเจ็ดสิบและหกสิบ turn นะครับรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยจะได้หิน Crystal Evolution ยู จี โอ นะครับห้าสิบชิ้นเนาะ โอเคตัวนี้ก็คือ Little Adventure ยู จี โอ นั่นเองนะครับถือแอปเปิลกินมาเลยโอเค อ่าตัวละครใหม่สองตัวนะครับ คร่าวๆเดาว่านะครับจะเป็นตัวที่เป็นบอสธาตุไฟนะแล้วผมคิดว่าอาจจะมีลูกน้องติดมาด้วยนะเนี่ย ดูจาก skill skill หมู่นะครับของลิซาเบธแล้วก็ของตัวซิลิก้านะเพราะทั้งคู่มี skill หมู่ด้วยนะครับ แล้วก็บอสอาจจะมีการติด debuff stun นะครับ อ่าถ้าเกิดตัวหน้าตู้เนี่ยใครที่ไม่มีเพชรที่จะพอที่จะเหลือเปิดลิซาเบธเนี่ย อ่าถ้ากรณีที่บอสมี skill stun นะครับผมแนะนำว่ามันมีตัวที่พอใช้ได้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดฟิลเตอร์แป๊บหนึ่งฮิวนะ อ่าจะมีอยู่สองตัวนะครับเท่าที่อ่าแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะตัวอื่นอาจจะมีอีกก็ได้นะแต่ว่า ก็ลองต้องลองเช็คดูนะผมเอาเช็คคร่าวๆก่อนนะตัวแรกนะครับก็คือ ยู จี โอ ธาตุดินตัวนี้นะครับ เป็น Sparking Claw ยู จี โอ เอ้ยไม่ ยู จี โอ ขอโทษครับเป็น Sparking Claw Argo นะครับตัวนี้ก็มี heal นะครับนี่ Recover Stun Potion นะครับ heal ให้กับตี้เราทุกคนในระดับต่ำนะครับแล้วก็ Recover from Stun เหมือนกันนะ ก็พอเอามาถูไถได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับอาซูริก้านะครับอาจารย์นะ ตัวนี้เป็นธาตุน้ำด้วยถ้าสู้กับบอสธาตุไฟนี้ก็อาจจะได้อาจจะมีประโยชน์นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Recover เอช พี Weak นะครับก็ heal ให้กับตี้ของเราทั้งหมดนะครับในระดับต่ำนะแล้วก็ Recover Stun ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเอามาใช้แทนได้นะ ถ้าบอสมีการตีติด stun แล้วเราต้องมีการลบ stun จริงๆนะครับ ก็ตัวสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะครับ โอเคเอาเป็นว่าเออนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออคืนนี้ยังมีตู้กาชาอีกตู้หนึ่งที่จะเข้ามานะครับก็ จะเป็น Golden Week Special ตู้สุดท้ายเนาะตู้ธาตุแสงนะครับ หลังจากที่ตู้ธาตุลม ธาตุตั้งแต่ธาตุน้ำมาสิน้ำลมดินนะน้ำนี่ก็ผิดหวังมาแล้วนะตู้ธาตุลมนี่ยิ่งหนักนะครับแล้วก็ธาตุดินที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยไม่ค่อย work เลยแหละมีแต่ตัวเก่าๆนะครับตัวใหม่ๆไม่ค่อยเอาลงมานะ ในส่วนของวันนี้ที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับมีตู้ธาตุไฟเข้ามานะ ก็จะมีคิริโตะ ยูกินะครับแล้วก็อีดิทนะครับอีดิททั้งสองเวอร์ชันนะแล้วก็ยูนะแล้วก็อาสึนะนะครับก็ ใครที่ขาดตัวธาตุดินหรือว่าต้องการหินธาตุดินก็เปิดได้อยู่นะครับ อืมแต่ของผมนี่คงไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวเก็บเพชรไว้เปิดตู้ใหม่เลยนะครับผมแล้วก็ตู้ธาตุแสงเนี่ยผมคาดเดาว่าน่าจะมีจนถึง ฟานาติโอแล้วก็ชีนอนนะครับตู้ธาตุแสงนี่ก็น่าเปิดนะครับคืนนี้นะ ก็เวลาเท่าไหร่สี่ทุ่มตู้ธาตุแสงจะมาก่อนเนาะแล้วก็สี่ทุ่มครึ่ง ตู้กิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือ Eternal Longing Scout ตัวนี้ก็จะน่าจะตามมาตอนสี่ทุ่มครึ่งรวมถึงทั้งกิจกรรมด้วยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัดจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามข้อมูลอัปเดตข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเกม Sword Art Online นะครับ รีวิวเกมมือถือต่างๆนะ แล้วก็อนิเมะเกมต่างๆใน channel นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของพวกเราไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ